ทะลุมิติโลกวิญญาณ ตอน ผีบนหลังคาวัด รูปร่างมันสูงใหญ่ สูงถึงหลังคาวัดทีเดียว พระในวัดโดนหลอกกันหมด แต่มีหนึ่งรูปที่ยังไม่โดนและกำลังจะโดน เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อหกสิบปีก่อน ในตำบลท้องที่ที่ยังห่างไกลจากความเจริญ มีวัดอยู่วัดหนึ่ง ที่คนในตำบลนี้รู้จักกันดี และมีชื่อเลื่องลือ เรื่องเกี่ยวกับผีที่ดุที่สุดในวัด เพราะว่าวัดนี้เป็นวัดที่มีผู้คนนำศพมาฝังหรือมาเผากันแทบไม่เว้นแต่ละวัน ทั้งศพมีญาติหรือไม่มีญาติ ทางวัดจะจัดการเผาหรือฝังให้ โดยไม่คิดมูลค่าแต่อย่างใด ที่วัดนี้จึงเท่ากับเป็นที่รวมของวิญญาณผีทั้งหลายที่ดุร้าย มีทั้งตายโหงตายทั้งกลม อีกทั้งยังมีผีเจ้าที่ ดวงวิญญาณพเนจรอีกสารพัด ดังนั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมผีดุ บรรดาผู้คนที่อาศัยอยู่ที่บริเวณใกล้เคียงกับวัดนี้ ต่างพากันหวาดกลัวเรื่องผีดุไปตามๆกัน ด้วยเหตุนี้เองที่วัดนี้จึงโดดเดี่ยวอ้างว้าง ปราศจากผู้คนสัญจรไปมา โดยเฉพาะเวลากลางคืน จะไม่มีผู้ใดย่างกรายเข้าไปในบริเวณเขตวัด ความดุร้ายและความเฮี้ยนของผี ไม่ใช่แต่จะหลอกหลอนเฉพาะชาวบ้านเท่านั้น แม้แต่พระภิกษุที่อยู่ในวัดก็ยังถูกผีหลอก พระที่วัดนี้มีเพียงไม่กี่รูป เพราะว่าความแร้นแค้นและกันดารไม่ค่อยจะมีผู้คนกล้านำข้าวของไปถวาย พระบางรูปจึงไปจำพรรษาที่อื่น เหลือเพียงไม่กี่รูปเท่านั้น และสัปเหร่ออีกเพียงคนเดียวที่ทำหน้าที่ฝังหรือเผาศพ พระที่ถูกผีหลอกคนแรกเป็นพระสมภารชื่อช้าง เรื่องมีอยู่ว่าในตอนดึกสงัดของคืนหนึ่ง ท่านสมภารช้างเกิดปวดท้องขึ้นมาอย่างกะทันหัน จนไม่สามารถจะทนต่อไปได้ สมภารช้างจึงต้องลงจากกุฏิตรงไปที่ฐาน ซึ่งอยู่ด้านหลังวัดติดกับคลอง อยู่ห่างจากกุฏิของท่านไปพอสมควร คืนข้างแรมประมาณ สองถึงสาม ค่ำ แสงจันทร์ยังสว่างอยู่ทั่วๆไป สามารถที่จะมองเห็นได้อย่างชัดเจน ขณะที่ท่านกำลังนั่งถ่ายทุกข์อยู่นั้น เสียงสุนัขหอนก็เริ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก ส่งเสียงขึ้นพร้อมๆกัน แต่เพียงแค่ครู่เดียว มันก็เงียบหายไป แต่แค่เพียงชั่วครู่เท่านั้น ท่านก็รู้สึกถึงสิ่งผิดปกติอะไรบางอย่างที่อยู่เบื้องหน้า มองจากฐานที่ใช้ไม้กั้นเอาไว้เพียงครึ่งตัวเท่านั้น ทำให้มองเห็นสิ่งผิดปกติได้อย่างกระจ่างชัด สิ่งที่ท่านสมภารเห็นคือปรากฏมีเงาดำวาบขึ้นที่ศาลาการประเรียน ในตอนแรกก็คิดว่าตาฝาดมองเห็นไปเอง แต่เมื่อเพ่งมองดูอย่างจริงจังแล้วก็ต้องถึงกับตาเบิกกว้างขนลุกเกลียวไปทั้งตัว เพราะเงาดำที่เห็นข้างศาลาการประเรียนในอึดใจต่อมา ก็กลายร่างทำมึนสูงใหญ่ มีความสูงลิบลิ่วกำลังใช้มือที่ใหญ่เทอะทะลูบหลังคาศาลาการประเรียนแล้วหันมามองรอบๆท่านสมภารช้างถึงกับมีอาการสั่นเทิมไปทั้งตัว เพราะในชั่วครู่ต่อมา ร่างอันสูงลิบลิ่ว ที่กำลังใช้มืออันหนาเทอะทะลูบที่บริเวณหลังคาศาลาการประเรียนอย่างไม่หยุด พร้อมกับหันมามองสมภารช้างซึ่งกำลังมองอยู่ เพียงเท่านั้นเอง ท่านสมภารก็รีบวิ่งจ้นกลับขึ้นกุฏิโดยเร็ว พอขึ้นถึงกุฏิก็รีบปิดประตูลงกลอนอย่างแน่นหนา หน้าต่างที่ยังเปิดอยู่ ก็รีบปิดด้วยความเหนื่อยหอบ วันรุ่งขึ้น พระในวัดทุกรูปก็ได้ฟังคำบอกเล่าของสมภารช้างกับเหตุการณ์ที่ได้ผ่านพบมาในตอนกลางคืน ในจำนวนพระภิกษุทั้งหมดในวัดซึ่งมีอยู่สิบรูป มีอยู่รูปเดียวที่ยังไม่เชื่อในเรื่องนี้ เพราะว่าพระรูปนี้เพิ่งมาบวชได้เพียงพรรษาเดียวชื่อว่าพระแก้ว พระแก้วได้ฟังแล้วก็หัวเราะออกมา เสียงหัวเราะของพระแก้ว ทำให้พระช้างไม่พอใจมาก แต่ก็เป็นเรื่องประหลาดอยู่มาก เพราะตั้งแต่ที่สมภารช้างถูกผีหลอกในคืนนั้นแล้ว คืนต่อมา ก็มีพระในวัดถูกผีหลอกเรื่อยมา และลักษณะแบบเดียวกัน ยกเว้นพระแก้วเท่านั้นที่ไม่ถูกหลอก เนื่องจากว่าไม่เคยถูกผีหลอก พระแก้วจึงมีความมั่นใจในตัวเองว่าการที่ผีไม่หลอกหลอนตนนั้น ผีเกรงกลัวไม่กล้ามาสำแดงเดชเหมือนพระรูปอื่น หลังจากที่พระในวัดทุกรูปได้เจอผีเปรตซึ่งมีความสูงเท่ากับศาลาการประเรียนยืนเอามือลูบหลังคาจนทั่วทุกรูปแล้ว ต่อจากนั้นมา ก็ไม่ปรากฏว่ามีผีเปรตออกมาปรากฏให้ใครต่อใครได้เห็นอีกเลย นับว่าเป็นโชคดีของพระแก้ว แต่หลังจากนั้นอีกประมาณเดือนเศษ วันหนึ่ง มีงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ของผู้ใหญ่บ้านละแวกนั้น จึงได้นิมนต์พระมาสวด และทำบุญเพื่อเป็นสิริมงคลแก่บ้านที่สร้างใหม่ ทั้งตอนเช้าและตอนเย็นนิมนต์พระไปเก้ารูป เพราะถือว่าเก้านั้นหมายถึงความก้าวหน้า จึงเหลือพระแก้วที่เฝ้าวัดอยู่เพียงรูปเดียว ขณะนั้นเป็นเวลาโพลเพลจะพลบค่ำอยู่แล้ว พระแก้วได้ออกเดินสำรวจตรวจตราดูแลสิ่งต่างๆภายในวัดตามที่ได้รับมอบหมายจากสมภารช้าง หลังจากที่เห็นว่าทุกอย่างเรียบร้อยอยู่ในสภาพปกติไม่มีอะไรแปลก พระแก้วก็หันหลังกลับกุฏิ แต่ในขณะที่เดินกลับนั้น สายตาของท่านก็มองไปเห็นร่างใครคนหนึ่ง เดินไปมาวนเวียนอยู่แถวบริเวณศาลาการประเรียน พระแก้ว จึงรีบหันกลับไปดูทันที คนนั้น ทรุดตัวลงนั่งบันไดศาลาการประเรียน ใช้มือยกขึ้นกอดเข่าเหมือนคนเจ้าทุกข์ พระแก้วงุนงงกับสิ่งที่เห็นมาก เพราะเวลาชั่วประเดี๋ยวเท่านั้น ที่พระแก้วเดินผ่านศาลาการประเรียน พอผ่านมาแป๊บเดียว ก็ไม่เห็นมีใครแล้ว แต่หันมามองดูอีกทีหนึ่ง ก็เห็นมานั่งอยู่อย่างปัจจุบันทันด่วนเอ๊ะ คนนี้มาจากทางไหน และทำไม รวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ พระแก้วจึงเดินเข้าไปใกล้ด้วยความสงสัย และเดินเข้าไปใกล้ จนมองเห็นได้ว่า เจ้าหมอเนี่ยที่ล่วงล้ำเข้ามาในบริเวณวัด จนดูแทบจะไม่ทันนี้ นุ่งกางเกงขาสั้นสีมอมอเก่าคร่ำครึเสื้อไม่ได้ใส่ ร่างกายผายผอมโซดังคนขี้โรค เหมือนติดยาเสพติดอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมเผ้ารุงรัง เหมือนคนไม่ได้หวีมาแรมปี ใบหน้ามันซีดขาวจนแทบไม่มีเลือด แก้มตอบ มีกระดูกขึ้นเป็นสันจนเห็นได้ชัด เพียงได้เห็นรูปร่างเครื่องแต่งตัวและหน้าตาของมัน พระแก้วก็คิดทันทีว่า เจ้าหมอนี่ ไม่น่าไว้วางใจอะไรได้อย่างแน่นอน หรืออาจจะเป็นคนที่เข้ามาหยิบฉวยของในวัดเวลากลางคืน เพราะขณะนี้มีเพียงพระแก้วเพียงรูปเดียวเท่านั้นที่อยู่ในวัด พระแก้วเริ่มคำถามต่างๆนานา แต่มันก็ยังนั่งนิ่งกอดเข่าเหมือนกับคนเจ้าทุกข์เงียบกริบไม่ยอมตอบ มีหนำซ้ำยังถมน้ำลายอีกเหมือนไม่พอใจพระแก้วที่ถามมัน กริยาท่าทางของมันทำให้พระแก้วโมโหจนเดือดปุดๆแล้วก็ตะโกนออกปากไล่ให้ออกไปจากวัด แต่มันไม่ไป กลับบอกว่า มันอยู่ที่นี่มาตั้งนานแล้ว และมันนี่เองที่เป็นคนมุงหลังคาศาลาการประเรียนแล้วตกลงมาตาย คำพูดของมัน ทำให้พระแก้วตัวเย็นวาบไปทั้งตัว และในทันใดนั้น พระแก้วก็ต้องเบิกตากว้างยังตกตะลึง แม้อากาศจะเริ่มขมุกขมัวพลบค่ำ แต่พระแก้วก็มองเห็นได้อย่างถนัดตา ร่างที่ผอมโซนุ่งกางเกงตัวเดียวของมัน ค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้นทีละน้อยสูงขึ้นเรื่อยๆ จนพระแก้วต้องแหงนคอตั้งบ่า มองดูด้วยในตาอันเหลือกลาน ร่างของมันสูงขึ้นเท่าศาลาการประเรียน แล้วกระทำเช่นเดียวกับที่พระทุกรูปในวัดเห็น คือใช้มืออันใหญ่เทอะทะ ลูบคลำหลังคาการประเรียนไปมา แล้วก็แลบลิ้นปริ้นตาหลอกพระแก้วอย่างสนุกสนาน ขณะนั้น พระแก้วไม่คำนึงถึงสิ่งใด พอตั้งสติได้ ก็กระโจนออกจากที่แล้วก็วิ่งแนบขึ้นกุฏิปิดประตูหน้าต่างแน่นหนา ตอนเช้าของวันต่อมา พระแก้วก็จับไข้หัวโกรน นอนสมด้วยพิษไข้อยู่ในกุฏิ วิญญาณที่ศาลาการประเรียนยังคงปรากฏตัวให้บรรดาคนดวงตกได้พบเห็นกันอยู่เป็นประจำ จนกระทั่งได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ศาลาการประเรียน มีการปูพื้นและมุงหลังคาใหม่ จนแทบไม่เหลือของเดิมเอาไว้เลย จากวันนั้นเป็นต้นมา ก็ไม่มีใครได้เห็นผีตนนั้นอีก เรื่องราวของวัดที่เป็นตำนานผีดุ ก็หายไปตามกาลเวลา และความทรงจำของคนที่แสนสั้นนั้นก็ลืมเลือนหายไปในที่สุด ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมผู้เล่า และท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ที่ผมจะนำเสนอเรื่องราวสยองขวัญมาเล่าให้ท่านได้รับฟัง สำหรับค่ำของคืนนี้ขอให้ทุกท่าน นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ